สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ หลังจากฝนตกนะครับพาชมบรรยากาศนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพา มาเมืองบ่อหอยบ่อปูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกดีนะครับตกทุกมื้อนะครับพี่น้อง ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยตอนนี้ก็เป็นหอย ปังนะครับ ก็เลี้ยงหอยปังนะครับก็ออกลูกอยู่ครับก็ออกลูกหลายอยู่ครับ เดี๋ยวให้เมืองพ่อพันธุ์นะครับแม่พันธุ์นะครับ ลูกออกเต็มนะครับ นี่ครับแม่พันธุ์หอยปังนะครับนี่ครับ ลูกก็เกาะเตะ กำลังออกลูกนะครับ นี่ครับเกาะ ครับนี่ก็คือแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ ใหญ่ๆเลยครับผมแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวสั่งมาคู่ละ30 บาทนะครับพี่น้อง คู่ละ30 บาทนะครับนี่ครับ ก็เป็นบ่อนะครับฝั่งพุ่นจะเป็นดินนะครับ เพราะว่าหอยปังอ่ะเขาจะไข่บนดินนะครับไข่บนดินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามึง บ่อปูนะครับผม ถามอันนี้ก็จะเป็นบ่อปูนานะครับบ่อปูนานะครับ นี่ครับ บ่อปูนานะครับ ปูนาช่วงนี้ก็ออกลูกหลายเพราะเป็นฤดูของ ปูขยายพันธุ์นะครับกับ นี่ครับ ก็เป็นปูนานะครับ นี่คือเป็นบ่อปูนานะครับก็มีผักตบนะครับ ก็จะมีอยู่นี่ก็จะมีหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่น้ำนะครับผมก็เลี้ยงไว้นะครับ ครับ แต่ส่วนมากอะ ปูก็กินนะครับ เอาไว้ถ้าเป็นปูกินปูอย่างน้ำนะครับ นี่ครับ ปูนานะครับ อันนี้บอนหวานนะครับบอนหวานก็ได้กิน อยากแกงก็มาตัดไปแกงนะครับอันนี้คือบอนหวานนะครับเดี๋ยวมาเมืองข้างนี้ก็จะเข้ามานี่ก็จะเป็น เหล้าไก่นะครับเป็นเหล้าไก่ครับนี่ครับ เหล้าไก่ ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพนะครับ ไก่น้ำนะครับผมก็ ต้องดูแลดีๆนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นหวัด ป่วยได้ง่ายนะครับไก่ช่วงนี้ก็ป่วยได้ง่ายนะครับ ต้นบักฮุ่งครับ เดี๋ยวพาเมืองมิมนะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศข้างเล้าไก่ครับ ก็จะมีฮังมิมนี่ครับ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ เบิ่งหอยทากครับ หอยขึ้นมากินใบบักฮุ่งครับ เดี๋ยวพาไปชม ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ครับ เป็นล็อกผสมนะครับ เป็นล็อกผสม นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นล็อกผสมครับ เฮ็ดด้วยพลาสติกนะครับ ทนทานนะครับ อย่างดีเลยนะครับ นี่ประตูทางเข้านะครับ อยู่นี่ก็เลี้ยงทุกอย่างนะครับ ชะอม นี่ครับ ต้นชะอม ต้นบักเขียบนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกผสมครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งต้นทุเรียนเข่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนครับ เป็นสวนหย่อมครับ แบ่งเป็นสวนหย่อมครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนเข่งนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้ก่อนนะครับ ก็งามนะครับพี่น้อง งามครับ นี่นะครับ ทุเรียนเข่ง ข่าตะไคร้นะครับ บักฮุ่งครับ นี่ครับ ก็จะมีกล้วยครับ กำลังออกเครือนะครับ กล้วยหอมครับ กล้วยหอม นี่ครับ ปลูกใส่เข่งไว้นะครับ เพื่อสินำไปปลูกที่อีสานบ้านเฮาก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเพาะไก่นะครับ โรงเรือนเพาะไก่นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ฝากดูแลครับ นี่ครับ ฝนเพิ่งเซาตกนะครับ เสียงดังแน่นะครับ ตาแต่ใสใหม่นะครับ หน่อไม้ไผ่ครับ <laughs> ห้อย นี่ครับ บรรยากาศข้างเล้าไก่นะครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ฝากดูแลไก่นำนะครับ ฝนตกบ่อยๆ ตกทุกมื้อนะครับ ต้องรักษานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมูป่านะครับ เลี้ยงหมูครับ นี่ครับ ฝนตกมาน้ำกะท่วมคอกหมูนะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ ดูแลดีๆ นะครับ อันนี้หมูป่านะครับ หมูป่าครับ ครับผม นี่แหละครับ จุดนี้มีห้าโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับ เป็ดบาร์บารี่ ใกล้บ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยายกำลังให้อาหารเป็ด อันนี้จะเป็นไก่ไข่ ไก่ไข่นะครับ นี่ครับ ไก่ไข่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ 14 โตนะครับ 14 ตัว ไข่มื้อละ 10 ฟองนะครับ 10 ฟอง 11 ฟองนะครับ 14 โตนะครับ